สวัสดีค่ะ อากาศหนาวหนาวแล้วนะก็ยังพยายามเก็บเนาะ มันหิมะก็เริ่มใกล้มาแล้วมันมันตกไปแล้วค่ะเทื่อนึงละลายนี่ก็ยังเก็บบ่เบิดเลยมาส่องเบิ่งเห็ดค่ะ อุ้ยอันนี้สวยสวยนะสวยมากเลยอันนี้อันนี้มันยังมันยังงอกอยู่เนาะหิมะละลายมันก็จะขึ้นอีกเราก็ต้องเอาไว้ข้างล่างบ่ให้เฮ็ดเอาไม้มาค้ำไว้ค่ะเดี๋ยวต้นไม้ไอ้นั่นดอกไม้เฮามันพังเนาะอุ้ยสวยอยู่นะดอกเบญจมาศเอ๊ะข้างในนี่ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเป็นเป็นสีม่วงอะเนี่ยค่ะเนี่ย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 เป็นสีม่วงเดี๋ยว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 จะเอาแนวเพิ่นออกมาอยู่โอ้ยขันบ่ส่องเห็ดนี่ก็คือสิบ่เห็นนะเนี่ยค่ะตามหาอยู่ตามไอ้นั่นงามงามมันเป็นเครือเด้มันเป็นเครือนี่แหละเป็นเม็ดเป็นเม็ดออกมาเป็นสีสีม่วงสวยมากเลยเดี๋ยวเราสิเอาออกมามาขยายมาบำรุงเนาะให้มันเป็นผู้หอมเลยอะเนี่ยค่ะก็มาหาเห็ดเอาคอนเห็ดมาถิ่มไว้น้ำตรงนี้ใต้ต้นไม้เนาะมันมีเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันสิได้หลายส่ำใดว่าแต่ว่าเฮาพ้อดอกไม้ <laughs> เฮาก็เลยเบิ่งดอกไม้ก่อนเดี๋ยวนะคะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวปะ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 ไปหาไปตัดเห็ดจักสิได้หรือบ่ได้ล่ะโอ้งามงามดอกไม้ตามภาษาผู้หญิงเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเอาเสือกฟางนี่ละมัดไว้ <laughs> เอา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 แค่เอาแค่พอพออยู่รอดเนาะงามค่ะสวยสวยสวยมากเลยขอโทษเด้อค่ะเด้อกล่องสั่นหางะอ๋อเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ดอกไม้เฮาแต่ว่าคือสิบ่รอดดอกบ่แม่นปีนี้คือสิเบิดบ่แม่นบ่รอดนะปีนี้คือสิเบิดแล้วล่ะเบิดหน้าเพิ่นละเก็บลงเก็บไว้หมดค่ะอันนี้ก็ลิลลี่เนาะถิ่มไว้พูดราคาปีหน้าเพิ่นจังสิออกอืมสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาส่องเห็ดเออเฮาออกคอนเห็ดมาตอกไว้ตัวมันสิออกส่ำใดอุ้ยโอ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 ้ย <laughs> เอ้าโอ้ยเฮาบ่ได้มาเป็นเดือนเลยนะเนี่ยตายนี่บ่ได้แวะมาบ่ได้แวะมาตรงนี้เลยนะมันหนาวเนาะเฮาก็บ่อยากออกมานะบางอาทิตย์สองอาทิตย์ป๊าดเที่ยวก่อนน่ะยังบ่เห็นเลยโอ้ยพุ่นน่ะ อุ้ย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 ตาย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 เดี๋ยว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 อีพ่ออีแม่ข่อยป๊าดมันบ่แม่นตายพูดนะพูดนะพูดนะดอกบักใหญ่นึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอันจำได้บ่คันแม่นผู้ใดเห็นเฮาอันเห็ดโอ้ยค้อนเห็ดค้อนเห็ดที่เฮาอันทิ่มน้ำทิ่มค้อนลงน้ำหั่นน่ะดังต้ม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 น่ะวังคลิปพูนคลิปตอนหิมะยังบ่ลงหั่นน่ะนี่นี่นี่แหละผลงานนี่คือผลงานเด้อนี่อันยังสิกินได้นี่เฮาหั่นน่ะเออบ่แพ้บ่แพ้อันจังสิโอ้ยว่าปากหลายนึงเห็ดพูดน่ะใหญ่เท่าฝ่ามือเฮาเลยเห็ดหอมเออใหญ่กว่าฝ่ามือเฮาอีกพูดน่ะมาเบิ่งใหญ่กว่าฝ่ามือเฮาอีกโอ้ยบ่ได้ตังเว้าเด้อโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยข้างในก็มีโอ้ยมันติดเห็ดอีหยังมานำเนี่ยเห็ดอีหยังก็เขาเอิ้นกันเห็ดอันนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเฮาบ่ได้เอาขากล้องมาโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> สำเร็จสำเร็จเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ยเฮ็ดจังได๋แฮงเฮาคือบ่มีแท้ละบาดนี่โอ้ยจับขยับตรงใดมันก็บ่ขยับให้เฮาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเฮาสิเอาออกเทื่อละขอนเดี๋ยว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 พาไปเบิ่งก่อนพาไปเบิ่งก่อนปาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอันนี้เอาออกอันนี้ก็ออกปาดเอ้ามันมาอยู่ตรงนี้ตัวนี้น่ะโอ้ยโอ้ยดอกไม้เฮาเหยียบดอกไม้ <laughs> ตื่นเต้นหลายจนเฮาเหยียบดอกไม้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งใหญ่ทอคำฝ่ามือเฮาเด้ออีพ่ออีแม่ข่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะเอาไปเฮ็ดนอนน้ำพริกเห็ดหอมโอ้ยเดี๋ยวเก็บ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 ก่อนเด้อเก็บก่อนเก็บก่อนเฮาสิไปง้างเบิ่งข้างในเทื่อมันสิออกนำเนาะโอ้ยเบิ่ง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 เฮ็ดจังใดเดี๋ยวเอามือเอามือเอาออกมาเฮาย่านเฮาเฮาย่านมันนั่นเดี๋ยวเด้อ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 นี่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 อุ้ยอย่าหักเด้อนี่นี่เฮาเอาเป็นตาตอกลงไปจังซี่นะเออเบิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือเฮาอีกคิดเบิ่งโอ้ยเอาเอากินผู้เดียวนี่เอากินผู้เดียวหน่อยมันมันเสียนมันสิเฒ่าก่อนบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเอาก่อนเนาะเดี๋ยวหิมะลงเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เออเบิ่ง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 โอ้ยเดี๋ยวสิหาว่าเฮาปรุงบ่ได้ปรุงได้แต่งเด้อันคันแม่นผู้ใดเบิ่งเฮาหั่นน่ะเฮาเอาเสื้อมันมาตอกตัวอันนี้มันยังน้อยอยู่เดี๋ยวพูละใกล้ๆเฮาจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงอันนี้ก็เดี๋ยวมันยังน้อยอยู่บ่มันก็ใหญ่เติบอยู่เด้บ่แม่นหยังดอกเอาไปแล้วจังซี่นะคันมันเบิ่งเฮาถิ่มฮอดกรรไกร <laughs> มาพู้นน่ะ เอาดอกใหญ่ๆนี่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิเฒ่าโพด โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย เบิ่ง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  เบิ่งโอ้ย โอ้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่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 มันเป็นตาไหม มันเป็นตา เดี๋ยวเด้อ โอ้ยเนาะ เอาเอา นี่นี่นี่ อุ้ย อืมพูดล่ะ ว้ายใหญ่คักก็ใหญ่เนี่ยดอกนี่ อู้ข้างในก็มีโอ้ย ก็มาผดมาเหลือแท้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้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 ก่อนเอาไว้ก่อน โอ้ยเต็ม เต็ม เต็มเลย โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิเก็บกินเบิดละบาดนี้ โอ้ยเฮาก็นึกว่ามันสิบ่ออกหลายปานนี้ โอ้กุ้ม กุ้มเงินไอ้สองพันเยน เออเฮาเอามาอันนั้นเฮาเอามาประมาณสิบกว่าขอนเนี่ยล่ะ อืม นี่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 เอาไปโลดเนาะ อือ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาเฮ็ดคักๆเอ้ย โอ้ยเบิ่ง อืม พู้นน่ะข้างในก็มีอันนั้นแซ่บๆเด้อหั่น เบิ่งโอ้ยคักอีหลี อืมโอ้ย อืม เอ้ยอันนี้เอาไปเฮ็ดน้ำพริกเห็ดหอม เฮ้ย นี่โอ้มันออกปีหนึ่งสองรอบสองเที่ยวเด้เที่ยวก่อนมันก็ออกค่ะแต่ว่าดอกมันบ่ใหญ่ปานนี้ มันมักอากาศหนาวๆชื้นๆแบบนี้แหละยังวะ อืมพู้นล่ะเฮ้ยคักๆๆๆ มันยังมีอยู่เด้พู้นน่ะอุ้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่งพู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะดอกบักใหญ่หนึ่งพอตอนเราขยับขอนไม้บ่ได้ อือโอ้ยขากล้องก็บ่ได้เอามาเราขยับขอนไม้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขอนนี่ก็ขอนบักใหญ่หนึ่ง เฮ็ดจั่งใดล่ะ อืม โอ้ยเดี๋ยวจั่งเอาทีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราง้างขอนก่อน โอ้ยเดี๋ยวเด้อ ตรงนี้ เราก็เก็บไว้ก่อนโอ้ยถิ่มฮอดกรรไกร <laughs> ดีใจแฮง <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เบิ่ง กลุ่มอยู่เด้ยังวะโอ้ยเดี๋ยวเราสิมาม้างเอาอัน หมากสีส้มสีอันนั้นเด้อ สีนี่ สีม่วงๆหั้นน่ะ โอ้คักคักคักหมากสีม่วงๆนี่ มันเป็นเครือเลยเด้งามงามงามอีหลีเป็นเครือเลยล่ะ เดี๋ยวสิไปปลูกไว้ข้างๆข้างๆกันนี่ล่ะ โอ้ยน้ำก็ใสไหลเย็นน้ำไหลลงมาจากภูเขาเด้อ โอ้ยแค่นี้ล่ะป๊าดแปดนาทีละ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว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  เห็ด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  มื้อหน้าจะมาเอาเห็ดนะ อืม ไปละไปละขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ